ความมืดของมัตตะวลนไม่เหมือนความมืดแห่งดินฟ้าอากาศผิดกันอยู่มากมาย ความมืดของลินฟ้าอากาศนั้นมันมีมืดมีสว่างผาดเปลี่ยนกันอยู่เรื่อยๆแต่ความมืดของวัตวนภายในจิตใจของสัตว์โลกทั่วๆไปเป็นความมือดดูอย่างนั้นโดยสม่ำเสมอไม่ปรากฏว่ามีความสว่าง เวาไว้เปลี่ยนบรรยากาศเหมือนอย่างดินฟ้าอากาศนั่นเลยเพราะนั้นมนุาาสัตว์ที่มาเกิดจึงมาเกิดด้วยความมืดอยู่ด้วยความมืดตายไปด้วยความมืดแล้วไปเกิดอีกก็ด้วยความมืดเพรานไรถึงว่ามืดมืดเพราะไม่รู้มาเกิด ก่อนจะมาเกิดก็ก็ไม่ทราบว่าจะไปเกิดที่ไใดกลิ้งไปอย่างนั้นอ่ะเหมือนฟุตบอลอะไรทำนองนั้นแล้วแต่กรรมจะพาไปท่นทึงกล่าวไว้ว่ากรรมังสเตยุพัฒตินะเตดีดังทีนับปณีตังกรรมเป็นเครื่องจำแนกแจกสัตว์ให้ปน,นี เร็วซามต่างกันหากว่าเรามาเกิดด้วยความสว่างสวัยด้วยความเข้าด้วยความเข้าใจเช่นเดียวกับเราเคยไปสู่สถานที่ต่างๆแล้วเราก็ไม่หลงทางเราไปได้อย่างสะดวกสบายเช่นจากนี้ไปกรุงเทพจากกรุงเทพมาที่นี่เราเคยไปเคยมาแล้วก็ไม่เป็นปัญหาอะไรไปสู่ที่อื่นกับ เรารู้กลุยหมายป้ายทางอยู่แล้วเราก็ไม่ลำบากไปไม่ผิดแต่นี้น่นเกิดแล้วเกิดเล่าตายแล้วตายเล่าไม่ทราบก,กี่ครั้งกี่หนกี่พบกี่ถานกี่กำเนิดของสัตว์ของบุคคลของอะไรก็แล้วแต่มันสับปนนะคนอยู่ภายในมนุษย์แต่ละคนนะคนภายในสัตว์แต่ละลายละลายจนนับไม่ท่วนเพียงรายเดียวเท่านั้นน่ะ ที่เป็นความสลับซับซ้อนซ้ำวามตักซักในความเกิดตายของตัวเองแต่เราก็ไม่ทราบได้ว่าเคยเกิดเป็นอะไรบ้างอยู่สถานที่ใดบ้างเป็นกำเนิดอะไรบ้างได้รับความสุขความทุกข์ขนาดไหนบ้างมีอายุยืนนานขนาดไหน เป็นเรื่องที่จําไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่รู้ทั้งนั้นเรียกว่าไม่รู้เลยก็ได้เพราะมันจําไม่ได้ถ้าว่ารู้มันลืมนี่ก็พอเข้าใจว่ารู้เคยรู้แต่มันลืมเสียแต่นี้มันจําไม่ได้อาเลยทั้งทั้งจิตเราเป็นตัวการแต่ละคนและคนถ้าจะนําเรื่องการเกิดตายออกมาสู่ตลาดโลกนี้แล้ว มันรู้สึกจะเต็มโลกเนี่ยเพียงเรื่องของคนคนเดียวสัตว์ตัวเดียวก็ดีไปไหนเหยียบย่าตั้งแต่ป่าช้าโตป่าชอาตัวเองเท่านั้นแล้วคนนั้นก็เกิดคนนี้ก็ตายสับปนลัคนกันอยู่ตั้งแต่ไหนแต่ลายมาแล้วไปที่ไหนที่จะมาเจอป่าช้าของสัตว์โลกผู้มืดบอดมีหรือไม่มีตายท่ำๆทับซากตายทับตายผมทั้งเขาทั้งเรา มันเป็นแบบเดียวกันมาด้วยความมืดบอดที่ไม่เข้าใจตนเองเลยไม่เข้าใจเรื่องของตัวเองเนี่มันเป็นทำนองเดียวกันนี้มันเต็มโลกเต็มองศาแล้วสถา,านที่ใดจะมาเหยียบป่าท้าของเขาและของเหล่านั้นมันเป็นไปได้หรอือมันเป็นไปไม่ได้ถ้าตามหลักความจริงแห่งธรรมที่ท่านสอนไว้แล้วอย่างนี้อย่างนีกนว,ว,นว,ว่าความมืดบอดมันเป็นอย่างนี้เี่ย ตั้งตั้งที่รู้รู้อยู่มันก็สักแต่ว่ารู้อยู่เท่านั้นรู้วิถีทางเป็นมาของเรามีความหนักเบามากน้อยเพียงไหรหรือมีความสุขความสบายยังไงในการที่ผ่านมาแล้วในพบกําเหนืดอที่ผ่านมาแล้วพบนั้นพบนั้นพบนั้นไม่ทาาไม่มากก็พอจําได้บางเล็กน้อยก็คอรองชั่วพอที่จะพูดได้ว่าอ,อสว่างมาหน่อยเอกอพราะนั้นจะมาเกิดที่นี่ก็ไม่ทราบว่า มาได้ด้วยไงแล้วทําไมถึงมาเกิดเป็นมนุษย์ให้เราเห็นดั่งตัวของเราเองนี่แหละมาจากที่ไหนทึงมาปรากฏเป็นตัวมนุษย์ขึ้นมานี่เราไม่ทราบเหตุผลมันมีที่จะให้มาเกิดเป็นอย่างนี้ก็ดีให้เกิดเป็นสัตว์ก็ดีเหตุผลตามหลักของธรรมตามหลักธรรมชาติมีทีนี้เราไม่รู้แล้วทีนี้เราจะเอาความไม่รู้นี่วะเราไม่เคยเกิดเราไม่เคยตายมายืนยันอย่างนี้ มาลบล้างความจริงวันนั้นมันก็ลบล้างไม่ได้ถ้ามันไม่จริงถ้านมันจริงก็ไม่เรียกว่าเรามืดบอดเพราะเราทราบตามความจริงน,นั้นนี่เราไม่ทราบเวลามาก็อาศัยกรรมซึ่งย้าเรามาเกิดเป็นมนุษย์ก็โดยอำนาจวาสนาที่เคยได้สั่งสมไว้แล้วตั้งแต่บุพเพาชาติเป็นลำดับับมา แล้วก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์นอกจากนั้นอุปนิสัยของเรายังมีอยู่ภายในใจิตใจมันดลบันดาลให้พบาศาสนธรรมอันเป็นประทีปดวงไฟสองแสงสว่างให้เป็นทางเดินของเรารู้ผิดรู้ถูกรู้ดีรู้ชั่วเพื่อจะได้ละเว้นในสิ่งที่ไม่ควรและบําเพ็ญในสิ่งที่ควรส่รงเสริมในสิ่งที่มีอยู่ภายในจิตใจของตนแล้วให้มีความเจริญยิ่งขึ้น เผ่อในการข้างหน้าแม้เราจะไม่มีความสามารถที่จะแทงทะลุผูปลงไปในภพชาตินั้นๆก็อาศัยกรรมดีเป็นเครื่องแทงทะลุเป็นผู้พาพาเก้าไปเป็นผู้พยุงเป็นผู้ทักจูงหรือเป็นผู้สนับสนุนให้เราไปทางจึงให้เชื่อกรมเพราะเรายังไม่สามารถในตัวของเราเอง เราต้องเชื่อกันถ้าสามารถแล้วคำว่ากรรมก็หมดปัญหาไปดังพระพุทธเจ้าและสาวกท่นานแต่ว่ากิริยาที่ทําในอัตภาพที่ท่านพ้นไปแล้วนั้นนับแต่ขณะที่พ้นไปแล้วควาวกรรมก็ไม่สามารถที่จะย่บย่ทำทําลายใจิตใจของท่านได้อีกต่อไปจึงว่ากรรมไม่มีปัญหาท่านผู้เชนนั้นแล้วแต่เรานี้ไม่ยังไม่มีความสามารถขนาดนั้นจึงต้องอาศัยการสร้างความดี ก็เป็นเครื่องสนับสน,นุนเป็นเข็มทิศอันดีงามเป็นทางที่ถูกต้องให้เราได้อาศัยเกาะไปกับสิ่งที่ดีนั้นท่านจึงสอนให้บำเพ็ญความดีหนึ่งหลังใหญ่เป็นอย่างนี้เพราะสารโลกอย่างไรก็ต้องหนีกรรมไปไม่พ้นเมื่อกิริยาความเคลื่อนไหวยังมีอยู่ตราบใดการสร้างกรรมยังมีอยู่ตราบนั้น แล้วเมื่อการสร้างการรมยังมีอยู่เช่นนี้แล้วเราจะปฏิเสธเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องสุขเรื่องทุกข์ไม่ให้มันเกิดขึ้นภายในตัวเราผู้สร้างผู้ทําอยู่่างนี้มันเป็นไปไม่ได้มีหลักธรรมชาติอันแท้จริงในหลักความจริงนี่เราเป็นผู้ชักก่อกรมเราจึงนด้อุตส่าห์พยายามที่จะยากลำบากขนาดไหนก็าตามดังที่เราทั้งหลายเราบำเพ็ญกันอยู่เวลานี้ไม่ว่าฝ่ายนักบวชไม่ว่าผู้ คณะศรัทธาทั้งหลายที่มาก็ต้องมีความลำบากต้องฝ่าฟื้นเพราะอยากดีอยากรู้อยากได้ของดีซึ่งเป็นทางที่ทอบตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้วิริยะวิริยะมีความภาคเพียรขันติความอดความทนบุกบ,บึนอุตสาพยายามอยู่เช่นนั้นนึกว่าสิทธ์มีครู เราจะได้อาศัยอันนี้แหละเป็นเครื่องพยุงผิดใจของเราให้เข้าสู่ระดับมันสูงจะเป็นความสว่างไปด้วยอำน,นาจแห่งกุศลกุศลนี่พาให้สว่างไปหากเรามีความสามารถที่จะทำแสงสว่างคือปัญญายาณให้เกิดขึ้นด้วยการปฏิบัติของเรา ในชาตินี้ก็ยิ่งดียิ่งจะประจักษ์เรียกว่าสว่างไปอย่างเต็มที่เหมือนดังพระพุทธเจ้าและสาวกท่านเป็นผู้สว่างแทงทะระกุรงไปหมดไม่มีอะไรเหลือที่จะปิดบังได้ตามหลักธรรมท่านว่าไว้สี่แยกเป็นสีแน่แขนงสี่ประเภท ตโมตมะปราญโนทั้งมืดมาทั้งมืดไปนี่อันนั้นตโมโชติปราญโนมืดมาแต่สว่างไปโชติโชติปราญโนทั้งสว่างมาทั้งสว่างไปนี่หมายถึงความสว่าง้วยกุศลโดยการประพฤติตัวคำว่ามืดมามืดไปนั่นก่อ มาเกิดก็กจากแต่ว่ามาเกิดเกิดแล้วเพียงแต่ร่างเป็นมนุษย์จิตใจที่จะไปต่อบุญต่อภูรินเชื่อต่อบาปต่อบุญนั้นไม่มีเลยเรียกว่ามืดมาก็มืดมาอย่างนั้นดูก็มืดดูไปก็มืดไปหาสิ่งที่จะสมหวังไม่มีภายในบุคคลคนขนั้นทั้งๆท,ที่ก็หวังอยู่ภายในใจิตใจแต่สิ่งที่จะสนองความหวังนั้นไม่มีเพราะ มืดมามืดไปผู้มืดมาสว่างไปเช่นผู้เคยทําความชั่วเสียหายไม่ดีไ้งามมาแต่ก่อนแล้วพอรู้สึกตัวแล้วกลับตัวต่ะพืติตัวเป็นคนดีต่อไป <c oughs> ก็ชื่อว่าเป็นผู้มืดมาแล้วสว่างไปอ <c oughs> ผู้สว่างมาแล้วสว่างไปโชติโชต,โชติปรายโน,โนหมายถึงเวลา,ามาเกิดตั้งแต่เริ่มแรกรู้เดียงสาภาวะมาก็ พยายามทําแต่ความดีเรื่อยมาจกาาานกระทั่งอวสานแห่งชีวิตตั้งแต่ต้นเลยมืดมาอสว่างมาสว่างไปเรื่อยนี่แยกมันได้หลายประเภทนี่แสดงแต่เพียงเอกเทศเท่านั้นที่อธิบายนี้ไม่ใช่ว่าแต่จแจงไปทุกกแงแสดงต้งแต่เพียงว่าหลักใหญ่พอให้เราได้นําไปพิจรารณาคาว่ามืดนั้นมืดเพราะอะไรมืดเพราะรกิเลสตัณหาสภาวะมืดเพราะบาปอกุศล คำมาสว่างนั้นสว่างเพราะธรรมคือคุณธรรมคุณงามความดีมีฐานศีลภาวนาเป็นต้นนี่เป็นความสว่างด้วยสิ่งเหล่านี้ด้วยคุณธรรมเหล่านี้แต่คุณธรรมเหล่านี้มีมากก็สามารถที่จะแทงทะลุในปัจจุบันชาติตัดขาดจากวัตะพลทั้งหลายให้พ้นไปได้ในประจักษ์กจิใจ,จตนเองดังพระพุทธเจ้าของพ้นและสาวกทั้งหลายเป็นพ้น เห็นประจักษ์ภา,ายในจิตใจนี่เป็นอันว่าหมดปัญหาท่านเหานี้ท่านเป็นท่านที่หมดปัญหาโดยสิ้นเชิงบรรดาปัญหาของโลกทั้งหมดในสามโลกนี้ไม่มีในท่านผู้เป็นเช่นนั้นสาหรับเรานี่เป็นพวกเราทั้งหลายนี่เป็นผู้แบบปัญหาทั้งหมดจึงเป็นภาระอันใหญ่แต่ปัญหาทั้งสามโลกนี้อยู่ภา,ายในจิตใจของเราฉะนั้นจึงต้องหนัก ไปอยู่ในสถานที่ใดก็ไม่พ้นความทุกข์เป็นแต่เพียงว่ามีมากมีน้อยต่างกันเพราะปัญหายังมีอยู่ที่ใจคำว่าปัญหาก็ต้นเหตุของปัญหาก็คือเรื่องของกิเลสมีอยู่มากน้อยภายในใจก็ต้องสร้างปัญหาขึ้นมาจนได้การสร้างปัญหาขึ้นมาก็ต้องทําให้เกิดความทุกข์ความลาบากเจ็บตนในภพชาตินั้นอยู่โดยดีถึงจะไม่มีมากคําว่าทุกข์ใครก็ไม่ต้องการาเมื่อผ่านมาเล็กน้อยก็เป็นสิ่งที่ไม่สะดวกภายในจิตใจเช่นเดียวกัน นักปราชญ์ทั้งหลายท่านจึงตำแหน่งนี่เราเป็นชาติที่เหมาะสมและอยู่ในวาระอยู่ในวัยที่เหมาะสมอยู่แล้วด้วยสกุลกายไม่ขาดตกบกพร่องอันใดหูตาก็ดีผิตใจก็ไม่เป็นไม่บาเสียจีวิตได้มาประพฤตริรมจริย์การปฏิบัติศีลธรรมรักษาศีลชาติธรรมนี่จึงชื่อว่าเป็นการบำรุง ส่งเสริมคุณธรรมที่เคยมีอยู่ภายในจิตใจของตนให้มากหรือเพิ่มพูนขึ้นไปโดยลำดับลาดับคำว่าการส่งเสริมนั้นก็คือการบำรุงต้องเจริญขึ้นโดยลำดับลำดับอะไรก็ตามเมื่อรับการบำรุงย่อมจะมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรืเ่อยๆสิ่งที่มีวิญญาณก็เติบโตขึ้นแม้แต่ตนกก้นไม้ก็ยังต้องเติบโตเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆถ้าขาดการบำรุงเสีย สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่จะเจริญได้และเสื่อมได้มันก็มีทางเสื่อมได้เหมือนกันจิตใจเราร้องหาความช่วยเหลือจากเจ้าของอยู่เสมอแต่เราไม่ทราบว่าจิตใจร้องหาความช่วยเหลือจากเจ้าของคือจิตใจหวังความสุขอยากจะพ้นจากความทุกข์ความทรมานทางด้านจิตใจความทุกข์เพราะเหตุใดก็ตามเป็นสิ่งที่ไม่พอใจเลยอยากพ้นอยากดีกให้พ้นไปได้ถ้าพอจะดีกไปได้นสะจานที่ใด หรือผู้ใดที่จะพอปลดเปลื้องความทุกข์ความลำบากภายในจิตใจของตนให้ออกได้หรือออกจากทางกายที่มีการเจ็บไข้ได้ป่วยก็อยากจะให้ใบพึ่งพาผู้นั้นให้ช่วยปลดเปลื้องแต่นี้จำต่างคนต่างจําเป็นมีภาระเท่ากันหนักเท่ากันจะยกขอของคนอื่นมาราบอีกก็ไม่ได้จะไปแบ่งหนักแบ่งเบาให้คนอื่นก็ไม่ได้เพราะต่างคนต่าง,งมีมีตั้งแต่บุบบายช่วยสอนมันไปแล้วนั่นน่ะนี่เราพอจะทราบได้ว่าจิตนี้มีความ ร้องหาความช่วยเหลืออยู่เสมอและจากตัวเองนั่นแหละโดยเฉพาะแล้วเราจะหาอุบายวิธีใดสนองความต้องการของใจสนองความเรียกร้องของใจให้ได้สมความมุ่งหมายของใจที่ต้องการความสุกเหตุใดใจจึงต้องการความสุขเพราะใจมีแต่ความทุกข์คอยบีบพันอยู่เรื่อยๆมาบางทีก็มากบางทีก็น้อยอย่างไรก็ตามก็ไม่พ้นจาก ภาระไม่พ้นจากสิ่งที่กดท่วงจิดใจอันเป็นเรื่องของทุกข์นั้นเลยก็มีเราเท่านั้นที่จะพยายามปลดเปื้องสิ่งที่กดขี่บังคับจิตใจให้มีความสะดวกสบายเฉพาะอย่างยิ่งมีความสงบเย็นใจในขณะที่ภาวนามีสนองความต้องการของใจสนองความเรียกร้องของใจและพยายามแก้ไขพระโดยลำหนักความต้องการของใจนั้นก็จะปรากฏขึ้นเรื่อย ปรากฏผลรือเป็นความสุขความสบายเป็นด้วยนี่สมกับว่าใจมีเจ้าของเมื่ออยากร้องหาเจ้าของเจ้าของก็ช่วยเช่นเดียวกับสัตว์วิ่งเข้ามาหาเจ้าของเจ้าของก็ช่วยมีสุนัขเป็นต้นมีใครจะกัดหรือใครจะฆ่าจะตีนวิ่งเข้ามาพึ่งเจ้าของเนี่จิตใจก็เป็นสมบัติอันหนึ่งของเราซึ่งเราจะต้องช่วยเหลือพิจารณาแก้ไขดัดแปลง ให้อยู่ในความปลอดภัยอย่างน้อยกับความปลอดภัยมากกว่าน,นั้นกับความเจเิญก้าวหน้าขึ้นไปโดยลำหนักด,ด้วยการประกอบคุณงามความดีอย่างไรเราก็จะต้องได้พึ่งเราอยู่โดยดีอัตตาหิตโนโนาโผลนี้จะพ้นไปไม่ได้ในเวลาที่ขับเขา้าที่ขับขันพ่อก็เป็นพ่อแม่ก็เป็นแม่ยกไว้ไม่ปฏิเสธ แต่ไม่อาจสามารถที่จะปลดเพื้อไม่อาจสามารถที่จะช่วยเราได้ในขณะที่จําเป็นโดยเฉพาะตัวทแท้ๆไม่ว่าพ่อแม่หรือใครๆทั้งหมดท่านก็เป็นเหมือนเรานีน้ี่เราก็เป็นเหมือนท่านถ้าจึงว่าอัตตาเหตุโนนาโถจงต้องรีบพยายามช่วยตัวเองยกตัวเองหนักเบาขนาดไหนให้ช่างตัวงยกดูตั้งแต่บัดนี้ไปยังไงจะยกพอยกไหวไหมอืม จะยกตัวพอไหวไหมจากทุกจากความลําบากลําบนจากความกระทบกระเทือนในระหว่างกายกับจิตเเช่นเกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาหนักเข้ามาหนักเข้ามาเป็งไงจะยกไหวไหมสติปัญญาเราจะยกไหวไหมความเฉลียวฉลาดสามารถเพียงแค่ไหนที่จะหลบปีกปีกตัวได้จากความทุกข์ที่ประดังกันเข้ามารอบตัวนี่เออไม่ว่าข้างบนข้างล่างรอบตัวมันมีแต่กองทุกข์มีแต่ฟืนแต่ไฟเราจะมีอุบายวิธีอย่างไรบ้างจะพอสู้ไหวไหมนี่เราพยายาม ตวงยกตวงเจ้าของทดสอบเจ้าของเทียบเคียงเหตุผลเจ้าของว่าเป็นยังไงพอไปได้ไหมได้ไหมได้ไหมตั้งแต่บัดนี้เรื่อยๆไปนี่เรียกว่าอัตตนิตานูนาโถพยายามช่วยตัวเองอย่างนี้จนกระทั่งเป็นที่แน่ใจพอแน่ใจแล้วปัญหาแล้วนี่ตกไปหมดเลยน,นั่นนี่เราเรียกว่าช่วยตัวเองได้อย่างเต็มที่แล้วไม่มีปัญหาช่วยโดยทางจิตตะภาวานาพิจารณาตนเป็นอย่างนี้ เพราะทาลาอันนี้หนักมากค่าศึกอันนี้หนักมากขึ้นกว่าค่าศึกใดค่าศึกในธาตุในขัน,นถึงวาะจะไปจริงๆโอ้โหขย่าวให้สะเทือนหมดทั้งร่างกายและจิตใจเป็นไฟไประตามกันหมดทีเดียวอืถ้ามีเครื่องดับไฟอยู่ภายในจิตคือสติปัญญาสามารถพิาจารณารอบพอบให้เห็นเหตุเห็นผลแยกส่วนแดงส่วนออกหน้าอย่าง ชัดเจนประจักษ์ภายในใจผู้นั้นละ่ะคือว่าอัตติอิตตโนนาโถได้เต็มผูไม่เดือดรอ้อนอยกไม่ไหวแล้วเหลือส่วนที่ยกไม่ไหวก็ทิ้งซะสินานอันไหนที่ยกไหวแล้วอ้าวจิตเนี่ยยกด้วยสติปัญญาไหวผ่านน่นอันไหนที่ยกไม่ไหวธาตุขานมัน,นหนักพาราฮเวปัญจักขันธาพาระพารา้าโรจะปุคโลพาราขันธานันเป็นพราราอันหนักนะ,อ,ะอันพี่นะ้วยปัญญาแล้วปล่อยมัน ถึงขาจะปล่อยปลอยด้วยกันทุกคนจะหึงหวงไว้ไม่ได้ปลอยให้ปลอยด้วยปัญญาอย่าไปห่วงอย่าไปหวงหวงก็ไม่เกิดประโยชน์นอกจากจะสร้างความทุกข์กขึ้นแต่จาของเถือ่อเพราะฝืนเหตุฝืนผลฝืนหลักความจริงการปล่อยลงด้วยปัญญาให้เห็นตามความจริงปล่อยตามสภาพแห่งความจริงนั่นแหละคือทางเดินของสติทางเดินของปัญญาเป็นทางราบรื่นของใจที่จะไปอย่างไม่อะไรหายไม่อะไรไม่ห่วงใหญ่เดี๋ยวหายห่วงนี่ ช่วยเจ้าของให้ช่วยอย่างนี้เอาบายช่วยอย่างนี้พยายามช่วยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปดังที่เราได้เคยช่วยตัวเองมาโดยลําดับอันไหนที่ขัดข้องข้อ,ขอ,ขอไหนอาศัยอุบายอคุบาอาจารย์มาเป็นเครื่องสนับสนุนสติปัญญาเราเรายังไม่เข้าใจที่ตรงไหนก็าอาศัยท่านแนะนําเราเราก็ได้อุบายนั้นเข้ามาเป็นเครื่องมือแล้วดําเนินงานคือการพิจารณาของเราให้เข้าอกเข้าใจ ในสิ่งที่มีอยู่กับตนทําไมจะไม่รู้เรื่องกันให้เข้าใจกันสิ่งที่มีอยู่กับเราอย่างอื่นเรายังพอเข้าใจซึ่งนอกประจากตัวของเราเรายังพอเข้าใจทําไมสิ่งที่อยู่ในตัวของเราคือรูปคือกายคือจิตซึ่งเกี่ยวข้องกันอยู่กระทบกระเทือนกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนเป็นข้าสึกกันอยู่ตลอดเวลาทําไมเราจะไม่เข้าใจเราจะแยกกันไม่ออกเราจะยอมให้สิ่งนี้ทับกันหรือกระทบกระเทือนกันหรือทับถมกันให้แหลกละเอียดไปหรือ มันไม่สมควรอย่างนั้นเราเป็นเจ้าของเราต้องพิจารณาแยกแยะออกหาทางหลีกหลบภัยได้ด้วยปัญญานั่นชื่อว่าอัตาตานุนนาโถไม่ผิดนี่แหละทำบทนี้มีความจําเป็นอย่างนี้ยิ่งเข้าตาจนเท่าไรอัตาตาตุนนาโถจะมาทันทีไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นที่จะที่จะหวังให้ช่วยเราเรายังหวังอย่างนั้นแสดงว่าจะกอความเดือ,รอดร้อนให้แก่เรามากมาย เราไม่หวังทั้งหมดสาธุพูดไม่ประมาทเราพูดตามความจริงพ่อก็พ่อก็อให้นั่งอยู่สบายเรื่องข,ของพ่อของแม่ของแม่ญาติวงช้ามีภรรยาก็ให้อยู่ตามสภาพของสิ่งนั้นๆในขณะนั้นจะไปกังวลวุ่นวายไม่ได้จะผิดจากจหลักอัตตริยะตานิตนูนาโถตนกําลังจะยกตนแตให้คนอื่นมายกแล้วคว้าจากคนอื่นยุ่งไปใหญ่เลยพึ่งตนเองไม่ได้นั่นะยิ่งเสียหลักถ้าเป็นเรือแล้วก็จม นนั้นเพื่อความถูกต้องถึงวาระจาเป็นเข้ามาจริงต้องเป็นอย่างนั้นต้องปล่อยวานไว้ตามเป็นจริงสิงในใดสิในใดก็ทราบแล้วว่าสิงนั้นเป็นนั่นสิ่งนี้เป็นนี้ปล่อยตามสภาพเราจะไปขวางเวลานั่นเที่ยวเราจะไปขวางเรือปล่อยให้มันไหลไปอ,อันนี้เหมือนกัน คติธรรมชาติคติธรมรมนานี้เป็นเรื่องใหญ่โตเราต้องทราเบเื้อปัญญาปล่อยวางไว้ตามเป็นจริงเราก็ผ่านได้อย่างสบายหายห่วงอย่างอัตตาหิตโนนาโถผูยังไม่เข้าใจครว่าอัตตาหิธโนานาโถนีรกุณาพิจณาให้ดีนี่เป็นทมขั้นสูงไปโดยลำดับส่วนขั้นตะขั้นต่ำาำทัท่ทั่วไปนั้นอัตตาหิตโนนาโถตอนมีชื่อึ่งของตอนนั้นแม้แต่คนใช้ถ้าไม่ดีแล้ว ตัวเองไม่ดีจะไปให้ใครช่วยได้ล่ะไปอยู่อาศัยกับใครก็ตัวต้องเป็นคนดีบอกนอนสอนง่ายไม่ดื้อดึงฝา่าฝืนเป็นคนขยันหมั่นเพียรถ้าตัวมีมีควรเป็นที่พึ่งของตัวได้พอเป็นที่มั่นใจตัวได้คนอื่นก็สงสารคนอื่นก็ช่วยเหลือได้ถ้าตนของตนไม่มีแก่ใจที่จะพึ่งตนได้สักอย่างเดียวเลยไปที่ไหนก็เท่าเดิมน,นี่ การทงธรรมะภายในก็เหมือนกันอย่างนั้นเราพร้อมเสมอที่จะรับจากฟังจะปฏิบัติตนแก้ไขตนเมื่อได้รับโอวาทจากครูจากอาจารย์จากรมในบทต่างๆหรือสูตรต่างๆคำพีต่างๆพร้อมที่จะดําเนินตนไปตามหลักธรรมนั้นๆนี่คือว่าเราเป็นเครื่องมือของเราก็พร้อมเสมอพอพึ่งตนเองได้ด้วยเครื่องมือพึ่งตนเองได้ด้วยการปฏิบัติพึ่งตนเองได้ด้วยสติปัญญาหลุดพ้นเป็น้นไปนั่นด้วยการพึ่งตนเองอื หักแหลนเป็นอย่างนั้นสร้างความสว่างสร้างขึ้นที่ใจเพราะความมืดมันอยู่ที่ใจอากาศมืดเดี๋ยวนี้มืดวันพรุ่งนี้สว่างขึ้นมาได้จิตมืดมันสว่างไม่ได้ถ้าไม่แก้ไม่ตามไปคือสติป,ปัญญาศรัทธาความเพียรเข้าไปหาจิตจิตจะหาความสว่างไม่ได้เพราะจิตไม่ใช่ดวงอาทิตย์จิตเป็นจิตจะสว่างด้วยปัญญา เราต้องพยายามสร้างความสว่างขึ้นภายในจิตอา้าถึงจะมืดมา็ให้สว่างไปนะหรือสว่างอยู่สว่างไปเป็นสุข,ขะโตขอให้ทุกทุกท่านนำปพิญญา,าการแสดงธรรมก็เห็นสงควิจึงขอติตรเพียงเท่านี้ไม่อามา่า